นี้เราจะมาหุ้มกิ่งที่เราค่อนไว้นะครับ เมื่อ2-3วันที่แล้วทาน้ำยาเร่งรากไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้นะครับ ผ่าตรงกลางตุ้มตอนนะครับ แล้วก็ ทำให้เป็นพื้นที่นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะหุ้มเข้าไปที่กิ่งครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผูกเลยนะครับ ผูกด้วยเชือกนะครับ ให้แน่นพอประมาณนะครับ นี้เป็นสายพันธุ์คุโรมิสึนะครับ เป็น พระเอกของบ้านนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องตอนนะครับ ตอนออกแล้ว เนื่องจากว่าผลนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตอนเพื่อจะ ตัดแต่งทำทรงพุ่มใหม่นะครับ ผูกให้แน่นนะครับ พอประมาณ2จุดนะครับจากนั้นเราจะหุ้มด้วย พรางแสงด้วยฟอยล์นะครับ ฟอยล์จาก วัสดุเหลือใช้เรานะครับ จะเป็นขนมหรือว่าเป็น ซองอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ เพื่อป้องกันแสงไว้นะครับ จะทำให้รากออกเร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเราตอนไม่หลายกิ่งนะครับ